สัปดาห์หน้าเราถึงอันดับสองของอาหารที่คนไทยคิดว่าต้องกินให้ได้ก่อนตายแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆมาแชร์กันฮะ
ได้ครับสามช่องทางนะฮะทาง facebook dot com นะครับ slash ครัวอินดี้ทีวีนะฮะแล้วก็ทางนะครับครัวอินดี้ at hotmail dot com นะฮะหรือว่าอีกทางนึงครับก็คือที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับผม
เฮ้ยแกงส้มทำไมเตรียมตัวมาดีจังอะ
ก็
ฮะฮะเฮ้ยท่องได้ไงอะ
ก็นี่ไงเป็นน้องพี่ไงเออ
เอางี้ดีกว่าอยู่ถาวรเลยไหม
ดีครับ
ดูคล่องดีเนาะจริงๆแล้วเนี่ย
อ่านะฮะแต่แต่ยิ่งอยู่คงจะยิ่งอ้วนนะฮะ
งั้นไม่ให้อยู่แล้วดีกว่าแกงส้มก่อนจะก่อนจะลากันเนี่ยขอให้ฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
ครับ ได้ครับก็ตอนนี้นะครับมีอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกนะครับแกงส้ม twenty four seven นะฮะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากอัลบั้มนี้นะครับรักแท้ในใจเธอครับผมนะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ฮะ อื ม เราจะมีเราจะมีร้องให้ฟังกันเบาๆไหมซิงเกิลใหม่เนี่ย
ได้ครับได้ครับร้อยฟังดังๆก็ได้นะฮะอ่าโอเคครับ
สักนิดนึงแล้วกันนะอ่าดังๆก็ได้ดังๆก็ได้ฮะ
ชีวิตที่ฉันมีอยู่ได้เธอเป็นคนดูแลหัวใจเท่านี้ ก็มาเกินพอกับฉันใครดีเท่าไร ที่ผ่านมานั้นไม่อาจจะเทียบกับรักเพียงครึ่ง ไม่อาจจะเทียบกับรักเพียงครึ่งของใจเธอ นี่
อ่า
ฮะ
ถ้าใครอยากฟังกันแบบเต็มๆ
ครับก็
ก็อย่าลืมอุดหนุน
อุดหนุนด้วยดาวน์โหลดก็ได้ครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกครับ
โอ้ อ่าวันนี้มาเนี่ยเราก็มีของที่ระลึกให้ด้วยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออ เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องครัวคุณภาพจากซีเกิลครับอันนี้ก็
คร
ขัอมอบให้น้องแกงส้มไว้นะครับเพื่อที่จะไปทำกับข้าวให้น้องหมวยตาโตนะ
บ ครับ อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ดีไหม <laughs> ดีครับ
ฮะ
วันนี้เราก็หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าครับเสาร์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
และ